เลขท้ายเบอร์โทรของคุณคือเลขอะไร มาถึงเลขท้ายเบอร์โทร 5-9 แล้ว เลขของคุณจะให้พลังด้านไหนในช่วงนี้มาฟังกัน ถ้าคุณเลขท้ายเบอร์โทรลงท้ายด้วย เลข 5 คุณจะได้พบกับความนิ่งและชัดเจนมากขึ้น ช่วงนี้เหมาะกับการวางแผน อะไรที่สับสน จะเริ่มลงตัว เลข 6 เสน่ห์พุ่ง ดวงความรักดี คนรักเก่าก็อาจกลับมา การเงินดีจากสิ่งที่คุณรักหรือทำด้วยใจ เลข 7 เหนื่อยหน่อย แต่ผลลัพธ์จะคุ้มค่า อดทนไว้แล้วจะเห็นผล อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ เลข 8 พลังงานแรงมาก มีเกณฑ์ได้เงินก้อนหรือโปรเจกต์ใหญ่ ระวังเรื่องอารมณ์นิดนึง ทุกอย่างกำลังขยับ เลข 9 เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ช่วงนี้สัญชาตญาณแม่น เชื่อใจตัวเองแล้วลงมือเลย โอกาสกำลังมา ตรงไหม คอมเมนต์เลขท้ายของคุณมาเลย เดี๋ยวทำนายให้เพิ่มในคอมเมนต์